วิดีทัศน์รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง ของผู้อำนวยการโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ สหวิทยาเขตวังแสนสุวรรณ นายธาราพิลาแสง ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาเอก หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผลการขับเคลื่อนนโยบาย นายธาราพิลาแสง ได้บริหารงานตามหลักประมุขศิลป์ โดยยึดหลักการที่ว่า การเป็นผู้บริหารที่ดีจะต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ นำมาใช้ร่วมกับรูปแบบ เค ดับเบิลยู Model ในการดำเนินการบริหารสถานศึกษา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีการวางแผนพัฒนา เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา วางแผนการขับเคลื่อนนโยบายการบริหาร และมีโครงสร้างการบริหารงานแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง มีการจัดระบบประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ได้มีการกำกับติดตามนำผลการวิเคราะห์มาประเมิน เพื่อกำหนดนโยบาย และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มีการจัดทำรายงานการดำเนินงาน เพื่อนำไปสู่การบริหารสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน สอง ในการดำเนินงาน ได้มีการวางแผนกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วิเคราะห์สภาพการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยใช้ Sora Analysis และประเมินสถานภาพการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อกำหนดนโยบาย และทิศทางในการพัฒนา ผ่านการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สาม การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการประชุมประจำเดือนเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร แนวทางในการดำเนินงาน และติดตามผลการปฏิบัติงานของฝ่ายงานต่างๆ อีกทั้งยังมีการประชุมผู้ปกครองในทุกภาคเรียน มีการกำกับติดตามนักเรียนเพื่อแจ้งข้อมูลให้ผู้ปกครองทราบในทุกสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน โดยผู้อำนวยการธาราพิลาแสง ได้มีนโยบายให้โรงเรียนออกสู่ชุมชน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนทุกครั้งเมื่อมีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ประเพณีสำคัญ รวมถึงกิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การบริหารและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล มีการบริหารการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเป็นไปตามบริบทของชุมชน โดยมีการกำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน สาม โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ ได้มีการจัดระบบและนิเทศการเรียนรู้ที่ชัดเจน มีแบบแผน และรายงานผลการนิเทศติดตาม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เป็นที่ยอมรับของทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สาม โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ ได้มีการจัดระบบและนิเทศการเรียนรู้ที่ชัดเจน มีแบบแผน และรายงานผลการนิเทศติดตาม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เป็นที่ยอมรับของทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สี่ การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ดำเนินการเก็บข้อมูลสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลตามกิจกรรมการเรียนการสอนที่ออกแบบไว้ โรงเรียนมีปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทำวิจัยในชั้นเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ห้า การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ ไอ ซี ที เพื่อการจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศได้เป็นอย่างดี เช่นการใช้ Google Education การใช้ระบบ เอส เอ็ม เอส เอส และ เอส จี เอส เป็นต้น ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนมีการบริหารจัดการงบประมาณ ตามระบบการจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใส เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ มีการวางแผนการใช้งบประมาณและเบิกจ่ายงบประมาณ ตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานที่เป็นระบบและมีแบบแผน มีการจัดทำแผนอัตรากำลัง ส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะตามมาตรฐานประจำตำแหน่ง ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนา และพัฒนาตนเอง เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มประสิทธิภาพ สาม การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศ โรงเรียนมีผังมาสเตอร์แพลนเพื่ออำนวยความสะดวกให้บุคลากรและบุคคลภายนอก อีกทั้งบริเวณโรงเรียนสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และมีความปลอดภัย จัดให้มีห้องเรียนครบทุกชั้นเรียน มีห้องปฏิบัติการ สนามกีฬา และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลการขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การวางแผนและพัฒนาตนเอง ได้จัดทำแผนพัฒนาตนเองและดำเนินงาน โดยมุ่งผลสำเร็จของงานเป็นหลัก เพื่อให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด มีการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาเป็นประจำ เช่น ศึกษาดูงานโครงการบูรณาการด้านวิชาการ ห้องเรียนพิเศษ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเข้าร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการ เรื่องทิศทางการบริหารสู่คุณภาพ เรียนดี มีความสุข และการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ ห้าสิบสาม สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สอง การส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้เรียน ได้พัฒนาตนเองผ่านการประชุม อบรม สัมมนา หรือเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะด้านวิชาชีพ ทำให้เป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชา เพื่อนผู้บริหาร ครู นักเรียน ชุมชน ส่งผลให้นายธาราพิราแสง ได้รับรางวัลอาทิเช่น หนึ่ง เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี สอง รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาตามศาสตร์ของพระราชาเป็นเลิศ ระดับภูมิภาค สาม รางวัลครูดีศรีนากลาง เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สาม การเป็นผู้นำชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา แก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน โดยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ร่วมเสนอแนะแนวทางในการแก้ปัญหา วิธีปฏิบัติที่ดี ส่งผลให้มีการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ
งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นประธานสหวิทยาเขต งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสหวิทยาเขต วังแสนสุวรรณ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นประธานศูนย์โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ ผลงานโรงเรียน หนึ่ง ชมรม To be Number One ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งรางวัลต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่หนึ่ง สอง ได้รับรางวัลขับเคลื่อนพันธกิจ ด้านสังคมและด้านเศรษฐกิจชนะเลิศ ศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ โครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษาและชุมชน สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองยอดเยี่ยมอันดับที่สอง การนำเสนอผลการดำเนินงาน ชมรมสตรองนิวเจน ต้านทุจริต โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ ผลงานนักเรียน อาทิเช่น เด็กชายพันธกรวิมานนท์ และนางสาวภัสสรบำรุงภักดี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันครอสเวิร์ดจากสมาคมผู้ฝึกนักต่อคำศัพท์และสมการ เพื่อความเป็นเลิศทางการศึกษาแห่งประเทศไทย พร้อมเป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติ เข้าร่วมการแข่งขันครอสเวิร์ดระดับโลก เวสป้ายูธคัพ สองพันยี่สิบสาม นายกฤษณบดินทร์ ฮ้อยปัด ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ วัฒนธรรมวินิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกระทรวงวัฒนธรรม นายณัฐวัฒน์ มูลละ ผ่านการคัดเลือกเพื่อเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการค่ายที่สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ศูนย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และยังมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับชาติ อีกหลายรายการ รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีแผ่นดิน ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ นางอุไรวรรณ บุญเต็ม นางปานระวีพึ่งตาแสง นางสาวยุวรีเพชรภูวงศ์ รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนให้ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เช่น นางนารีรัตน์สอนสุภาพ นางสาวอุไรทัพธมาศ นายอำพลภาชนัย และนายสงกรานต์ชามาศ